ครูครับว่าไงครับฉัตรมงคล ฮัลโหล ว่ามาลูกมีอะไรครับ บ่าย 3เยี่ยมบ้านได้ไหมอ๋อได้เลยค่ะได้เลยเดี๋ยวคุณครูจะมาพูดคุยเรื่องสอบถามเรื่องนี้อยู่ นะคะได้เลยครับ บ่าย 3ของใครที่ครูยังไม่เยี่ยมอยากให้เยี่ยมให้เสร็จให้เรียบร้อยภายในอาทิตย์นี้เลยนะคะ โอเคมีใครเข้ามา เสียงดังติ้งติ้ง บ่าย 3เป็นฉัตรมงคล เอาทยอยเข้ามาแล้วโอเคค่ะนักเรียนคะ1/3เนาะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะขอเฉลยการบ้านให้นะคะเป็นแนวทาง แต่ว่าคุณครูคงไม่เฉลยทั้งหมดนะเดี๋ยวเลือกเอาบางข้อแล้วกันเอาข้อที่เหลืออยู่ แต่ว่าคุณครูเฉลยห้อง7ได้2ข้อห้อง6ได้4ข้อนะคะเดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็นห้องเราแล้วเดี๋ยวคุณครูเอาเฉลยทั้งหมดส่งไปในไลน์กลุ่มให้นะคะมีที่เป็น PDF ที่ครูเขียนนักเรียนดูตามได้ถ้ายังงงเดี๋ยวคุณครูอัดคลิปของห้องอื่นเดี๋ยวคุณครูลงใน YouTube แล้วเนี่ยก็ตามไปดูถ้าเกิดว่าดูในเอกสารที่คุณครูเขียนแล้วยังไม่เข้าใจเดี๋ยวนักเรียนก็ไปดูใน วิดีโออีกทีหนึ่งนะคะทำความเข้าใจเนาะแต่ว่าก่อนอื่นขอสำรวจขอเช็คชื่อคนที่เข้าเรียน ใครที่การบ้านเสร็จแล้วส่งแล้วให้พิมพ์ว่าส่งแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำยังไม่เสร็จให้พิมพ์คำว่ายังไม่ได้ส่งหรือไม่ได้ส่งนะคะลงในช่องในนี้ ใน Meet Google นี้จิรทิพย์แจ้งมาแล้ว ส่งแล้วค่ะเมธิตาส่งแล้วพัสราส่งแล้วค่ะโอเคค่ะใครที่ทำแล้วส่งแล้วพิมพ์มาในนี้นะคะว่าส่งแล้วใครที่ยังไม่ได้ส่งยังไม่ได้ทำก็แจ้งให้คุณครูอันนี้ถือว่าเป็นการเช็คชื่อนะคะคุณครูก็จะได้ดูภาพรวมว่าได้ส่งกันมาแล้วยังขอดูข้อมูลเฉยๆโอเคทีนี้งานของหนูถ้าที่คุณครูเฉลยแล้วมันผิดหนูแก้ไขในกระดาษเอกสารในสมุดของหนูได้เลยแต่ไม่ต้องส่งกลับให้คุณครูใหม่แล้วนะคะเราดูแล้วเราก็ทบทวนตัวเราเองเนาะ โอเค <coughs> คุณครูเพิ่งมาจากข้างนอกนะคะเมื่อกี้โอเคโทษที <coughs> โอเค เนาะยังใครยังไม่ส่งก็พิมพ์ว่ายังนะคะคุณครูเช็คชื่อนักเรียนเช็คชื่อว่านักเรียนทำแล้วหรือยังไม่ทำก็นักเรียนพิมพ์มาในนี้ให้คุณครูใครที่ทำส่งมาแล้วพิมพ์ว่าส่งแล้วใครยังไม่ได้ทำก็บอกว่ายังไม่ได้ส่งยังไม่ได้ทำ แค่นี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะใครยังไม่ทำก็เดี๋ยวก็เฉลยครูเฉลยแล้วก็เน้นก็ไปทดลองทำดูแล้วเดี๋ยวมีเฉลยของห้องเพื่อนให้ครูอยากให้เราลองทำด้วยตัวเองก่อนนะแล้วของคุณครูนะเอามาเป็นเฉลยเอามาดูมาตรวจทานว่าเราทำได้ถูกต้องไหมนะคะ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วกดยกมือหน่อยค่ะใครพร้อมเรียนแล้วพร้อมแล้วค่ะคุณครูโอเคขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวท้ายๆค่ะคุณครูขอพูดคุยนิดนึงปรึกษาหารือนะคะเรื่อง เยี่ยมบ้านนิดหน่อยนะคะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยแล้วก็พี่กรอกข้อมูลยังไม่เรียบร้อยเนาะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ใครยกมือค้างอยู่เอามือลงด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเฉลยข้อที่ยังห้องอื่นยังไม่ได้เฉลยนะ แต่ห้องอื่นที่เฉลยแล้วคุณครูจะไม่เฉลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งเฉลยให้แล้วเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอเรียน ตามไปดูคลิปวิดีโอของเพื่อนห้องอื่นได้เดี๋ยวคุณครูโพสต์ลงใน YouTube ให้เดี๋ยวคุณครูโพสต์ลงเลยวันนี้เลยให้เรียบร้อยเนี่ยจะได้ดูนะ ตอนนี้เห็นหน้าจอคุณครูไหมเอ่ย เห็นหน้าจอคุณครูไหมคะ
เห็น
หน้าว่างเปล่าอยู่นะตอนนี้โอเคค่ะ มีใครเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีไหมไม่มี โอเค นักเรียนจ๋า1/7เมื่อเช้าค่ะเนี่ยคุณครูเฉลยไปแล้วข้อ2กับข้อ2กับข้อ12นะคะ1/6ค่ะเฉลยไปแล้วข้อ14ข้อ10ข้อ6ข้อ8ข้อ6นะได้แล้วโอเค เพราะฉะนั้นของห้องเราจะเป็นห้องที่เหลือแล้วกันเดี๋ยวคุณครูจะเอาที่มันเป็นไฟล์เนี่ยที่คุณครูเฉลยเนี่ยคุณครูจะส่งไปให้ทั้งไฟล์เลยที่เป็นไฟล์เอกสารด้วยเป็น PDF นะแล้วก็ใครที่ดูแล้วงงสงสัยยังไงเดี๋ยวคุณครูทำลิงก์เดี๋ยวคุณครูส่งในห้องให้ ใน YouTube ไปดูรายละเอียดเผื่ออยากดูว่าโอ้มันคิดยังไงอะไรยังไงนะคะเพิ่มเติม นะคะแต่อยากให้ลองทำเองก่อนนะอย่าลอกมาส่งคุณครูนะลองอยากให้ลองทำด้วยตนเองนะคะได้ฝึกเราอะค่ะฝากเนาะฝาก เดี๋ยววันนี้มาทำเฉลยต่อนะคะจากห้องของเพื่อนที่เขาเฉลยไปเหลือข้อที่ยังไม่เฉลยก็คือเหลือข้อ4กับข้อ6นะคะ ไม่ใช่สิ ข้อ6ก็ห้องนั้นแล้ว ข้อ6แล้ว อ๋อแสดงว่าเหลือข้อ4ข้อเดียว6ข้อ8แล้วยัง ข้อ8แล้วข้อ10แล้ว12 14แล้วเหลือข้อเดียวค่ะเหลือข้อเดียว อ่ะได้เพราะคุณครูจะได้ขอพูดคุยอย่างอื่นกับนักเรียนนะถ้างั้น แต่ว่ามีข้อแม้ว่าช่วยตอบปากเปล่าให้ด้วยจะได้รู้ว่านักเรียนเข้าใจถูกต้องไหมนะคะเป็นข้อ4นะคะ16ส่วน 5y เท่ากับ4บวก1ส่วน 5y ในการแก้สมการ ก็เหมือนกับการแก้ผ้าเราต้องถอดทีละชิ้นทีละชิ้นตัวที่อยู่ห่างไกลถอดตัวนอกนะคะถอดตัวในไปเรื่อยๆเหมือนกับแก้สมการก็ต้องถอดตัวที่อยู่ไกลแล้วค่อยๆถัดมาแล้วค่อยๆใกล้ที่สุดนะคะแต่ว่า <coughs> ในกรณีที่มันมีตัวแปรอยู่หลายตำแหน่ง เราจะต้องทำให้มันมาพลุกรวมกันอยู่ตำแหน่งเดียวกันให้มันเหลือเพียงตัวเดียวนะคะถ้ามันอยู่คนละฟากคนละฝั่ง ของเครื่องหมายสมการก็ต้องจัดให้มันมาอยู่ข้างเดียวกันก่อนนะคะพยายามให้ด้านซ้ายเป็นตัวแปรและด้านขวาเป็นตัวเลขนะคะ ดังนั้นในข้อที่4เนี่ยเราก็จะต้องกำจัด y ให้มันมาอยู่ข้างเดียวกัน การกำจัดในที่นี้เราควรที่จะเลือกกำจัด ตัวที่อยู่ขวามือก่อนนะดังนั้นครูเลือกกำจัด1ส่วน 5y ค่ะ ในการกำจัด1ส่วน 5y ครูจะต้องกำจัดใครก็นำตัวนั้นแหละมาจัดการนะคะนำ1ส่วน 5y มา ทำอะไรคะ ทั้งสองข้างของสมการนักเรียนจ๋าช่วยตอบด้วยค่ะ
มาลบค่ะ
เยี่ยมค่ะ นำ1ส่วน 5y มาลบทั้งสองข้างของสมการเวลาที่นักเรียนทำสมการให้นักเรียนลอกตัวเดิมมาก่อนโอเคเว้นที่ว่างไว้นิดนึงก็ได้แล้วก็4บวก1ส่วน 5y นี่คือสมการตัวเดิมนะคะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเพิ่มตัวเนี้ยเราบอกว่านำ1ส่วน 5y มาลบก็ตรงนี้ลบด้วย1ส่วน 5y ข้างนี้ก็ลบด้วย1ส่วน 5y ถูกไหมคะ พอลบอย่างนี้เสร็จปั๊บตัวที่เราต้องการตัวกำจัดตัวนี้มันก็จะหักล้างมันก็หมดแล้ว นะคะพอหมดเราก็จะเหลือ สมการด้านขวามือข้างนี้หักล้างหมดก็จะเหลือ4ซ้ายมือของเราก็จะเหลือ16ส่วน 5y ลบด้วย1ส่วน 5y โอเคไหมคะพอเหลือแบบนี้เราได้สมการมาอยู่ข้างเดียวกันแล้วพอมันอยู่ข้างเดียวกันเราก็ยุบรวมให้มันเหลือตัวเดียวทีนี้การยุบรวมให้เหลือตัวเดียวในที่นี้ก็คือการดึงตัวร่วมนะคะในที่นี้ก็คือดึง y ออกมาค่ะดึงตัวร่วมค่ะดึง y ออก โอเคไหมคะเพราะฉะนั้น16ส่วน 5y ถ้าเอา y ออกข้างในจะเหลืออะไร ข้างในเหลืออะไรคะนักเรียนคะ16ส่วน 5y เอา y ออกไปแล้วเหลืออะไรคะ
16ส่วน5ลบกับ1ส่วน5ค่ะ
เยี่ยมค่ะก็เหลือ16ส่วน5ลบตัวนี้ดึง y ออกก็เหลือเป็น1ส่วน5นะคะก็ได้16ส่วน5ลบ1ส่วน5นะคะทั้งหมดคูณด้วย y มีค่าเท่ากับ4ค่ะมันเป็นการลบเศษส่วนการลบเศษส่วนหลักการคือจะต้องทำส่วนให้เท่ากันถ้าส่วนเท่ากันแล้วก็จับข้างบนลบก็กลายเป็น16ลบ1ก็เหลือเท่ากับ15ส่วน 5y นะคะเท่ากับ4นักเรียนจะตัดทอนไปเลยแล้วเขียนคำตอบเลยก็ได้นะคะจากบรรทัดนี้จริงๆนักเรียนบวกลบกันได้เลยไม่ต้องเขียนดึงตัวร่วมก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะจะกระโดดข้ามมาบรรทัดถัดไปเลยก็ได้นะคะจะบอกว่าเอามาลบเป็น15ส่วน5เนี่ยเอาจากบรรทัดนี้จากบรรทัดนี้สามารถดึงมาเป็นบรรทัดนี้ได้เลยนะคะจะข้าม2ตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะข้ามที่ว่าดึงมา เพราะว่าจริงๆก็คือจับข้างหน้ามันลบกันแต่อันนี้คือครูเขียนให้เห็นว่าเราดึงตัวร่วมจากนั้นเราก็ตัดทอนได้15ส่วน5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 15 ส่วน 5ตัดทอนค่ะ เอาอะไรทอน ลงท้ายด้วย5 5ทอน 5 1 เป็น5 5อะไรคะ15
53
53ค่ะ
5 3โอเคขอบคุณค่ะ5
3ค่ะ
3เพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบตรงนี้ก็จะได้เหลือ 3y เท่ากับ4ดังนั้นเราต้องการหาค่า y ตัวเดียวเราจะต้องกำจัดอะไรเอ่ย กำจัดอะไรคะ ต้องการให้เหลือ y ตัวเดียวกำจัด
3ค่ะ
3ค่ะ
3ค่ะดังนั้นนำ3มา ทำอะไรทั้งสองข้างของ
หารค่ะ
3กับ y คูณกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยนำ3มา หารทั้ง สองข้างของสมการเยี่ยมมากนะคะโอเค ลอกมาตัวเดิมค่ะ 3y เท่ากับ4ค่ะเพิ่มเติมคือหารด้วย3ข้างล่างหารด้วย3นะคะพอหารด้วย3ค่ะฝั่งนี้มันก็จะหักล้างตัดทอนกันหมดเนาะก็จะได้ y ตัดไอ้3ตัด3เพราะฉะนั้นคำตอบ เราก็จะได้ตรงนี้ว่า y ของเราเท่ากับ4ส่วน3เฉลยที่คุณครูให้ตอบ y เท่ากับ4ส่วน3ไหมคะข้อ4ลูก ที่คุณครูเฉลยให้อะค่ะที่คุณครูส่งเฉลยให้ตัวเลขนะ ได้เท่ากับ4ส่วน3ไหมนักเรียน ได้ไหม นักเรียนจ๋าเรียนดูเฉลยคุณครูเฉลย4ส่วน3ไหมคะข้อนี้ข้อ2เป็นข้อ4ค่ะ ไหม มันเป็นเศษส่วนบางข้อมันก็ลงตัวบางข้อ ไม่ลงตัว
ได้ค่ะครูค่ะ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะจากนั้นเราก็ตรวจสอบโดย นักเรียนแทนค่ะแทน y เท่ากับ4ส่วน3ในสมการข้อนี้คือข้อ4เนาะในสมการ16ส่วน 5y เท่ากับ4บวกด้วย1ส่วน 5y นะคะแทนลงไปในนี้นะคะหลังจากได้คำตอบมาแล้วพอแทนนักเรียนเขียนก็จะได้อะไรคะ ลอกตรงนี้สมการมัน16ส่วน5คูณ y ค่ะ y คือเท่าไหร่ จริงๆ y ถ้าเขียนอย่างเงี้ยมันจะอยู่ตัวบนหรือจะอยู่ตัวตรงกลางก็ได้นะคะคูณเขียนมาอย่างนี้ก็ได้ นะคะได้หมดจะเขียนข้างบนก็ได้นะคะไม่ผิดนะแต่ว่ามันจะอยู่ในรูปของเศษซ้อน4บวกด้วย1ส่วน 5y y ในที่นี้คือ4ส่วน3ค่ะแทนแบบนี้จากนั้นค่ะนักเรียนคะ มันไม่มีตัวไหนตัดทอนได้เนาะก็คูณกันเวลาคูณกันก็บนคูณบนล่างคูณล่างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ส่วน3 5เป็น15ข้างบน16คูณ4ได้เท่าไหร่คะฝากคูณหน่อย16คูณ4ได้เท่าไหร่ อันนี้4 1เป็น4 5 3 15ได้แบบนี้ข้างบนคูณกันได้เท่าไหร่คะ16คูณ4ค่ะนักเรียน
4ค่ะ
เท่าไหร่นะ4เท่าไหร่คะ16คูณ4 16คูณ4ลูก16คูณ4 6 4เป็น24 24ใส่4ทด2 4 1เป็น4บวกอีก2เป็น
64ค่ะ
ขอบคุณค่ะได้64เนาะพอได้64เสร็จแล้วค่ะจากนั้นทำไงต่อ ข้างนี้มันได้64ส่วน15ทีนี้ก็มาเช็คว่าข้างนี้มันได้64ด้วยไหม นะตัวนี้ไม่มีส่วนเลยก็คือส่วนเป็น1ค่ะถ้าต้องการจะบวกกันต้องทำให้ส่วนเป็น15นะคะการทำให้เป็น15ในที่นี้ก็คือคูณด้วย15ทั้งบนและล่างทั้งเศษและส่วน14คูณ15ได้เท่าไหร่เอ่ย4 5เป็น20ค่ะทด2 4 1เป็น4บวกอีก2เป็น6นะได้60ส่วน15ก็กลายเป็น60ส่วน15บวกกับ4ส่วน15เป็นยังไงคะสุดท้ายเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
เท่ากันโอเคก็ได้64ส่วน15เท่ากับ64ส่วน15ก็สรุปเขียนสั้นๆว่าเป็นสมการที่เป็นจริงเขียนว่าเป็นจริงเฉยๆก็ได้ถ้ามันเป็นจริงเวลาที่เราสรุปตรงนี้เราก็สรุปว่าเอ๊ะใครที่ทำให้เพื่อนเป็นจริงใครที่ทำให้สมการเป็นจริงก็เลื่อนมาดูเราแทนที่ y ด้วย4ส่วน3ในสมการนี้เราก็เลยสรุปว่า4ส่วน3นะเป็นคำตอบของสมการนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนสรุปตัวนี้ก็สรุปว่า4ส่วน3นะคะเป็นคำตอบของสมการ16ส่วน 5y เท่ากับ4บวกด้วย1ส่วน 5y โอเคค่ะก็ตอบ อุ้ย เวลาเขียนตอบก็ตรงนี้ก็ตอบ4ส่วน3ไปเลยก็เสร็จตักเส้นเรียบร้อยนะคะนี่คือกระบวนการในการแก้สมการนะคะ ทำให้เรียบร้อยสรุปหลักการก็คือถ้ามันมีตัวแปรอยู่หลายๆที่ก็ยุบรวมให้มันอยู่ที่เดียวกันถ้ามีตัวแปรอยู่คนละฝั่งของสมการก็กำจัดโดยการนำมาบวกหรือนำมาลบนะคะถ้ามันมีค่าเครื่องหมายข้างหน้ามันเป็นบวกก็นำมาลบถ้าเครื่องหมายข้างหน้าตรงนี้เป็นลบก็นำมาบวกมันก็จะมาโผล่อยู่ข้างเดียวกันนะคะพอมาโผล่ข้างเดียวกันเสร็จแล้วก็เนี่ยยุบรวมให้มันเป็นอันเดียวกันคือบวกลบกันเอาข้างหน้านะคะบวกลบกันดึงตัวร่วมออกนะคะดึงตัวแปรออกมาก็มันจะบวกลบกันได้มันก็จะเหลือตัวแปรตัวเดียวถูกไหมคะแล้วก็ที่เหลือก็แก้ต่อกำจัดทีละตัวตัวที่อยู่ไกลออกไปก่อน ทีละตัวทีละตัวจนสุดท้ายเหลือ y แก้สมการได้สมการได้ตัวแปรและได้ค่าตัวแปรก็เอาไปแทนค่าตรวจสอบคำตอบนะคะว่าถูกต้องไหมก็เช็คดีๆนะคะแค่นี้ค่ะ โอเค เคลียร์ไหมวิธีการในการแก้สมการข้อนี้ เคลียร์ไหมคะนักเรียนใครเข้าใจช่วย โอ้คุณครูลืมกด ไอ้นี้ล่ะ เช็คคะแนนเช็คชื่อในนี้ในระบบด้วยใครเข้าใจช่วยกดยกมือหน่อยค่ะนักเรียนค่ะ เคลียร์ไหมเข้าใจนะ โอเค มีใครไม่เข้าใจบ้างมีใครเพิ่งเข้ามาใหม่ไหมเข้ามาแล้ว30คนตอนนี้32กับในระบบใครที่เข้ามาแล้วนักเรียนคุณครูขอเช็คชื่อให้นักเรียนเช็คชื่อโดยนักเรียนแจ้งงานของนักเรียนว่านักเรียนทำแล้วหรือยังไม่ทำถ้านักเรียนทำงานของนักเรียนแล้วพิมพ์มาว่าส่งแล้วค่ะส่งแล้วครับแต่ถ้ายังไม่ได้ทำก็แจ้งว่ายังไม่ได้ส่งยังไม่ได้ทำนะคะเป็นการเช็คชื่ออันนี้ขออนุญาตเช็คชื่อนะคะเช็คชื่อในระบบนะเดี๋ยวครูไปตามเช็คนะว่าใครมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน โอเคค่ะแล้วก็คาบนี้คุณครูขอ เฉลยแค่ข้อเดียวนะของห้องเราเหลือข้อเดียวห้องอื่นๆคุณครูเฉลยหมดแล้วนะคะคุณครูเฉลยให้หมดแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเอาของห้องอื่นที่เฉลยแล้วมาส่งเป็นลิงก์ให้ส่งเป็นไฟล์ให้ทุกห้องเลยแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอนะคะก็ใครอยากดูรายละเอียดว่าคุยกันรายละเอียดมันบวกลบคูณหารแก้สมการยังไงเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอก็ตามไปดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่าดูในเอกสารได้ก็โอเค ก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับในเรื่องของเรียนในเรื่องของการเรียนคุณครูจะฝากไว้เท่านี้นะคะ ไม่มีคำถามเนาะ
ครูครับวันจันทร์ต้องใส่ชุดอะไรครับ
อ๋อวันจันทร์ใส่ชุดปกติอะครับตามตารางเรียนของนักเรียนได้เลย นะคะวันจันทร์ถ้ามีพละก็ใส่พละถ้าไม่มีก็ใส่ชุดนักเรียนปกติค่ะ นะคะเจอกันที่โรงเรียนเลขที่ขี้นะคะเลขที่ขี้
เสื้อสี เสื้อสีนี่ใส่วันไหนอะคะ
เสื้อสีใส่วันอังคารค่ะลูกวันอังคาร นะคะวันพุธใส่ชุดลูกเสือ ลูกเสือยุวกาชาดได้นะ
ครูครับวันจันทร์นี่ใส่ชุดนักเรียนหรือพละก็ได้ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ใส่ตามตารางเรียนของนักเรียนนะคะถ้านักเรียนไม่มีเรียนพละนักเรียนใส่ชุดนักเรียนนะคะ ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะวันจันทร์มีชุดอะไรวันจันทร์มีพละไหม ไม่
ไม่ครับ
ถ้าไม่มีวันจันทร์ใส่ชุดนักเรียนนะคะวันจันทร์ใส่ชุดนักเรียนค่ะ โอเค ถ้างั้นคุณครูจะหยุดบันทึกการสอนไว้เพียงแค่นี้แต่ว่าอย่าเพิ่งออกก่อนนะเดี๋ยวคุณครูขอคุยธุระเรื่องอื่นก่อนแต่เรื่องการสอนครูจะหยุดบันทึกแค่นี้ก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวหยุดบันทึกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบนะคะ โอเค หยุดบันทึก